จังหวัดสงขลาประกาศความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนเปิดฉากการแข่งขันกีฬาสูงอายุ ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สอง อย่างเป็นทางการ พร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอน เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เรืองเวช ประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สอง เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาสูงอายุ ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สอง ณ ห้องสงขลาบอลรูม โรงแรม บี พี จังหวัดสงขลา โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวิษณุไล่ชพิษ รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกทฝ่ายบริหารนายวิวัฒน์วิการตโนรสที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนายสุกรีสุภาวรีกุล ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จาก สิบสี่ ชนิดกีฬาที่มีการจัดแข่งขันเข้าร่วมงาน โดยนายณัฐวุฒิเรืองเวช ประธานกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวว่า ศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ มุ่งยกระดับกีฬาสูงอายุสู่สากล พร้อมส่งเสริมการออกกำลังกาย และยกระดับการแข่งขันกีฬาสูงอายุของประเทศไทย ให้ทัดเทียมมาตรฐาน รวมถึงขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจากกีฬาสูงอายุของภาครัฐ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งหากสามารถจัดการแข่งขันสำเร็จได้ด้วยดี ก็จะต่อยอดสู่รายการกีฬาอื่นๆอีกหลายรายการในอนาคต และนำมาซึ่งรายได้เข้าสู่ประเทศจำนวนมหาศาล
ครับก็สำหรับการแข่งขันนะครับ Thailand Master Game เนี่ยคือกลุ่มคน ผู้เปราะบางนะครับก็คือกลุ่มอาวุโสตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุนะครับดังนั้นแน่นอนการจัดการแข่งขันเนี่ยเราให้ความสำคัญแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษมากกว่าปกตินะฮะจากมาตรการที่เราดำเนินการเนี่ย ค่อนข้างจะมีความมั่นใจนะครับเพราะว่าเราได้มีการจัดการแข่งขันก่อนหน้านี้มาหลายรายการในหลากหลายชนิดกีฬานะครับโดยเฉพาะเจ้าทางจังหวัดสงขลาเองเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพเรื่องของจักรยานก็ดีวิ่งมาราธอนก็ดีแล้วก็มาถึงกลุ่มผู้สูงอายุนะครับมาตรการเหล่านี้ก็ได้ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทางจังหวัดทำได้เป็นอย่างดีนะครับขณะเดียวกันตัวสมาคมผู้สูงอายุไทยเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มเติมมาตรการเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเพื่อ ความปลอดภัยของกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ เอ ที เค ต่างๆนะครับก่อนการแข่งขันจะเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะหรือแม้แต่บางสมาคมเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เพิ่มเติมนะครับในแต่ละชนิดเช่นกีฬาที่มีการปะทะกันก็จะต้องเข้มงวดกว่าปกติเหล่านี้เป็นต้น ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยทางในฐานะที่เป็นประธานจัดการแข่งขันเนี่ยก็มีความมั่นใจว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่ปลอดภัยนะครับแล้วถ้าการแข่งขันครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นมาตรฐานที่สูงสำหรับรายการแข่งขันอื่นๆต่อไปครับ
ด้านนายอำพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า จากประสบการณ์การจัดแข่งขันกีฬาระดับประเทศและระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มั่นใจว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะมาตรการที่เข้มข้นของทางจังหวัด ในการบริหารจัดการเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี
ซึ่งหลังจากนี้ยังมีแนวคิดจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายังได้เชิญชวนชาวสงขลาร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับนักกีฬาจากทั่วประเทศด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สงขลาเมืองกีฬาสงขลาสปอร์ตซิตี้ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ครับก็ต้องขอสวัสดี พี่น้อง นักกีฬาทุกคนนะครับรวมทั้งผู้ติดตามและก็เจ้าหน้าที่ของการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุนะครับหรือว่า Thailand Open Master Game ครั้งที่สองนะครับซึ่งจะดำเนินการจัดการแข่งขันในจังหวัดสงขลาเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบหกเนี่ยครับ ตอนนี้ณขณะนี้นะครับนักกีฬาก็ได้มากันเกือบหมดแล้วนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ความพร้อมของสถานที่แข่งขันนี่เราก็พร้อมหมดแล้ว นะครับเพราะเราได้เตรียมการมาประมาณสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาวันที่แปดถึงวันที่สิบหกนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวสงขลานี่ครับช่วยกันติดตามช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันอำนวยความสะดวกรวมถึงเราจะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนักกีฬาที่เข้ามาแข่งในจังหวัดของเรานะครับผู้ติดตามนะครับตลอดถึงนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ให้ความสนใจที่จะมาชมกีฬาผู้สูงอายุ ซึ่งมีนักกีฬาจากทั่วประเทศมา ร่วมการแข่งขันในบ้านเรานะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนักกีฬาหลังจากท่าน ว่างจากการแข่งขันแล้วก็เชิญท่านได้ไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสงขลาครับซึ่งเรามีทั้งทะเลน้ำตกภูเขา พร้อมนะครับโดยเฉพาะ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเราได้ไปส่งเสริมและเราก็ไปได้สร้างความเข้มแข็งให้กับหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางคาบสมุทรก็คือ คาบสมุทรติ่งพระก็คือแถวอำเภอสิงหานครอำเภอ สิงห์ปลาระโนดกระแสสินนะครับเรามีวัดปะโคนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเรามี ที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางด้านสี่อำเภอคืออำเภอเทพาอำเภอจะนะสบายย่อยนะครับถึงเป็นธรรมชาติที่อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับและสดใส นะครับแต่เรามีพื้นที่ เศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอหาดใหญ่เองอำเภออำเภอเมืองสงขลาหรือว่าสะเดาเนี่ยนักกีฬาที่ ว่างเว้นจากการแข่งขันแหละขอเชิญได้ไปท่องเที่ยวได้ช้อปปิ้งได้ไปกินอาหารนะครับเรามี เที่ยวนับร้อยนะ แล้วก็เทกินนับพันนะครับ ตามสโลแกนว่าเที่ยวนับร้อยร้อยนับพันนะครับขอเชิญชวนทุกคนครับ
ทั้งนี้การแข่งขัน Thailand Open Master Games ครั้งที่ สอง จะแข่งขันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการแข่งขันทั้งสิ้น สิบสี่ ชนิดกีฬาและ หนึ่ง กีฬาสาธิต โดยสัญลักษณ์ของการแข่งขันคือนางเงือกสมิลา และคำขวัญประจำการแข่งขันคือรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ The Smile of Friendship ซึ่งหมายถึงรอยยิ้มแห่งความสุขจากมิตรภาพของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในการแข่งขันครั้งนี้ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถรับชมการแข่งขันกีฬา Thailand Open Master Games ครั้งที่ สอง ได้ทางทีวีดิจิทัลช่อง T-Sport เจ็ด และทาง YouTube ช่อง TBPA TV ตลอดการแข่งขัน พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน